หนังสือความสุขและโชคดี คำสอนท่านอาจารย์ใหญ่ เลืองมินดาง เรื่องโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเถื่องเดได้สร้างมนุษย์ขึ้นมา และพระองค์ได้ทรงมอบความเป็นอิสระเสรีให้แก่มนุษย์ตั้งมากมาย มีอิสระที่จะคิด มีอิสระที่จะกระทำการใดๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเสรีภาพขั้นพื้นฐานและศักดิ์สิทธิ์ คำพูดหรือความคิดที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงตราบทุกวันนี้ทำให้ประชาชนในสถานที่ต่างๆมากมายบนโลกนี้ได้พยายามกดดันให้ทุกคนลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่ออิสระเสรีภาพของพวกเราเอง ซึ่งพวกเราเรียกสิ่งนี้ว่าสิทธิมนุษยชน สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดได้ทรงมอบอิสรภาพในทุกๆด้านให้แก่มนุษย์แต่ในขณะเดียวกันมนุษย์จะต้องยอมรับในหน้าที่ความรับผิดชอบและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากความคิดและการกระทำของตนเองที่ตามมาในภายหลังด้วย เพราะฉะนั้นในหลักการแล้วถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเราในอนาคตหรือโชคชะตาของเราจะเป็นอย่างไร เราย่อมทราบดีว่าเป็นเพราะน้ำมือของเราเอง หาใช่เป็นเพราะพระผู้เป็นเจ้าบันดาลให้เกิดขึ้นแต่อย่างใดในความเป็นจริงแล้ว มีปัจจัยต่างๆมากมาย เช่น ครอบครัวของเรา สังคม ประเพณี นิสัย ความเชื่อ ศาสนา และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมีอิทธิพล และควบคุมโชคชะตา และเคราะห์กรรมของพวกเราอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นอนาคตโชคชะตาของบุคคลจึงไม่อาจหยั่งรู้ได้ ปรากฏการณ์เหตุการณ์อาจเกิดขึ้นด้วยอิทธิพลของปัจจัยต่างๆมากมาย และมีหลากหลายสาเหตุ ดังนั้นเราจะบอกได้อย่างไรว่าในอนาคตอะไรจะเกิดขึ้น เราจะรู้เพียงว่าหมายเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1เป็นเลขอะไร ก็ต่อเมื่อได้มีการประกาศผลการออกรางวัลแล้วเท่านั้น ไม่มีใครสามารถจะล่วงรู้ได้ว่ารางวัลที่1ในงวดต่อไปจะออกหมายเลขอะไร เราสามารถจะทำความเข้าใจได้ง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เพราะว่าหมายเลขรางวัลยังไม่ได้ปรากฏให้เห็น ดังนั้นคนที่ได้รับรางวัลที่1จึงเป็นคนโชคดี แต่ก็เป็นเรื่องบังเอิญมากกว่า ไม่ใช่เป็นเพราะความสามารถพิเศษหรือความดีพิเศษอะไร และเป็นความจริงแท้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาไม่ได้รู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยว่าหมายเลขรางวัลที่1ของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดถัดไปจะเป็นหมายเลขอะไร ซึ่งหมายความรวมถึงกรณีของนักพยากรณ์ทั้งชายและหญิงด้วย มิฉะนั้นพวกเขาคงร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันไปหมดแล้ว ไม่มีผู้ใดบนโลกนี้ที่จะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าพวกเขาร่วงรู้อนาคตของพวกคุณ เคราะห์กรรมของพวกคุณ ใครก็ตามที่สามารถจะทำได้ พวกเขาก็จะมีชื่อเสียงและทำหน้าที่สำคัญ พวกเขาโกหกหลอกลวง นี่ก็คือเหตุผลที่อาจารย์ได้เคยแนะนำตักเตือนพวกเราไม่ให้หลงเชื่อหรือทำตามคำแนะนำของนักพยากรณ์ หมอดู นักโหราศาสตร์ หรือนักทำนายโชคชะตา ไม่มีใครสักคนในหมู่นักพยากรณ์เหล่านี้ที่จะร่วงรู้เคราะห์กรรมของพวกเขาเอง แล้วพวกเขาจะไปรู้ถึงโชคชะตาของผู้อื่น รวมทั้งพวกคุณทุกๆคนได้อย่างไร ความรู้ของนักพยากรณ์เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์ และความรู้ของนักโหราศาสตร์เมื่อ 2-3 พันปีที่ผ่านมานั้น จะนำมาเปรียบเทียบกับความรู้ทางด้านดาราศาสตร์ที่เป็นจริงอยู่ในขณะนี้ไม่ได้ แล้วเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าสิ่งที่เขาพูดถึงเรื่องดาราศาสตร์นั้นถูกต้อง เมื่อ 2-3 พันปีมาแล้วนั้น ดูด้วยตาเปล่าไม่มีกล้องส่องทางไกล เมื่อมองขึ้นบนท้องฟ้า นักโหราศาสตร์สามารถมองเห็นดวงดาวได้เพียงเล็กน้อยในท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ พวกเขาจึงกำหนดชื่อดวงดาวได้ไม่กี่ดวง เช่นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ในขณะที่ทางช้างเผือกเพียงอย่างเดียวก็มีดวงดาวนับเป็นล้านๆดวงแล้ว และยังมีระบบที่คล้ายคลึงกันเป็นล้านๆในอนันตจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาล แล้วเราจะสามารถพยากรณ์เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างเคราะห์กรรมของบุคคลกับดวงดาวดวงนั้นดวงนี้ได้อย่างไร ถ้าเราเชื่อตามคำพยากรณ์ของนักโหราศาสตร์หรือหมอดูคนเป็นจำนวนมากต้องตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของดวงดาวเกี่ยวกับสิ่งที่ควบคุมโชคชะตา พวกเขาจะต้องประสบเคราะห์อย่างเดียวกันและมีวิถีชีวิตเหมือนเหมือนกัน ในขณะที่ตามความเป็นจริงแล้ว แต่ละคนมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน มีความคิดต่างกัน มีวิถีชีวิตต่างกัน และมีโชคชะตาหรือเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกัน ตัวเลขรวมทางดวงโหราศาสตร์ ประมวลมาจากข้อมูลพื้นฐานของวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่กำหนดให้ ใช้กับคนทั่วโลก ซึ่งเท่ากับ 365 คูณ 12 เท่ากับ 4,380 แต่ในขณะนี้ประชากรโลกมีจำนวนมากกว่า 6,000 ล้านคน ซึ่งในกรณีนี้ประชากรประมาณ 1,500,000 คนจะต้องมีดวงชะตาชีวิตเหมือนกัน ร่ำรวยเหมือนกัน ยากจนเหมือนกัน มีเคราะห์กรรมเหมือนกัน ประสบความสำเร็จเหมือนกัน หรือไม่ก็ล้มเหลวในชะตาชีวิตเหมือนเหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนัก แม้จะไม่มีคนเพียง2คนในโลกนี้ที่มีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่เหมือนกัน มีความคิดเหมือนกัน มีความรู้สึกเหมือนกัน มีวิถีชีวิตเหมือนกัน มีเคราะห์กรรมและโชคชะตาเหมือนกัน เรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงได้อย่างไรว่าคน 1,500,000 คน ทุกๆสถานที่บนโลกนี้จะมีเคราะห์กรรมเหมือนเหมือนกัน และมีโชคชะตาเหมือนเหมือนกันด้วย ดังนั้นเราจะเห็นได้ชัดแจ้งว่าทำไมคำพยากรณ์ของหมอดูหรือนักโหราศาสตร์เกี่ยวกับโชคชะตาของมนุษย์จึงเป็นสิ่งที่ผิด หนังสือพิมพ์และนิตยสารหลายฉบับได้ตีพิมพ์สารคดีเกี่ยวกับโหราศาสตร์ประจำสัปดาห์โหราศาสตร์จีน จะแบ่งจักรราศีออกเป็น 12 จักรราศีตามสัญลักษณ์รูป 12 นักกษัตริย์ได้แก่ หนู ควาย เสือ แมว สุนัข มังกร งู แพะ ม้า ลิง ไก่ และหมู โหราศาสตร์ตะวันตกก็แบ่งเป็น 12 จักรราศีเช่นกัน ผลลัพธ์ของทั้งโหราศาสตร์ตะวันออกและตะวันตกก็จะกำหนดให้ดวงโหราศาสตร์ 1 ดวงใช้สำหรับคนในโลกนี้ถึง 100 ล้านคน อย่างนี้แล้วคำพยากรณ์จะมีความถูกต้องแม่นยำได้อย่างไร อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีคนเชื่อถือในคำพยากรณ์ของนักพยากรณ์เหล่านั้นอยู่ คำพยากรณ์ในหน้าหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารเหล่านี้ทำให้หนังสือพิมพ์และนิตยสารขายดี ถ้าพวกเขาไม่ตีพิมพ์หน้าโหราพยากรณ์ พวกเขาอาจต้องสูญเสียลูกค้าผู้อ่าน ซึ่งในจำนวนนั้นก็รวมถึงพวกคุณอีกเป็นจำนวนมากด้วย โหราศาสตร์ทางตะวันออกจะใช้ชื่อสัตว์ทั้ง 12 ชนิดมาตั้งเป็นชื่อปีทั้ง 12 ปี ตามที่เราได้เห็นในปฏิทินของชาวตะวันออก สัตว์ทั้ง 12 ชนิดมีบางชนิดมีคุณสมบัติเป็นลบและบางชนิดก็มีคุณสมบัติเป็นที่พึงพอใจ ด้วยคุณสมบัติดังกล่าวแล้วนี้ จึงมีคำกล่าวว่าคนที่มีอายุในกลุ่มนี้เหมาะสมกับคนที่มีอายุอีกกลุ่มหนึ่ง หรือไม่ก็เหมาะสมกับคนต่างกลุ่มกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว สัญลักษณ์รูปสัตว์เหล่านี้เป็นความผิดพลาดที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นเอง ไม่มีสิ่งใดที่จะกล่าวได้ว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมกับกลุ่มอายุของคน คนที่เกิดในปีสุนัขไม่ใช่สุนัข คนที่เกิดปีแมวก็ไม่ใช่แมว ทำไมเราจึงพูดว่าคนสองคนนั้นจึงเหมาะสมกันหรือไม่เหมาะสมกัน สมพงกันหรือไม่สมพงกัน หรือถ้าจะไม่มองประเด็นนี้ ลองมาดูข้อเท็จจริงในประเทศเวียดนามได้ใช้สัญลักษณ์รูปแมว แต่ในประเทศจีนและญี่ปุ่นใช้สัญลักษณ์รูปกระต่ายแทนสัญลักษณ์รูปแมว ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องแตกต่างกันทั้งหมด ใช่หรือไม่ มีอาจารย์ใหญ่ที่เก่งมาก สามารถพยากรณ์สิ่งมหัศจรรย์ได้ถูกต้อง ท่านอาจารย์นั้นได้แก่ คงหมิ่นจูเกอเหลียงซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในประวัติศาสตร์จีน หรือนายกรัฐมนตรี ดร.เหงียน มินเคียม ในประวัติศาสตร์เวียดนาม อย่างไรก็ตาม ความถูกต้องแม่นยำอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องที่หาได้ยากมาก นานๆจะมีสักคนหนึ่ง จึงไม่นับว่าเป็นความจริง เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้ง นับว่าสำคัญอยู่ แต่ถ้าเขาสามารถพยากรณ์เป็น10ครั้ง 100ครั้ง หรือ 1,000 ครั้ง ก็ถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ในความสำคัญของพวกเขา เรื่องราวในประวัติศาสตร์เกือบทั้งหมดเป็นเรื่องที่ขยายความเกินความเป็นจริง หรือเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเกือบทั้งหมด และไม่ใช่เรื่องจริง ยิ่งไปกว่านั้น บุคลิกของคนบางคน เช่น คงหมิน หรือตรังดิน บางทีอาจไม่ใช่บุคคลธรรมดา บางทีพวกเขาอาจจะเป็นอาจารย์ทางด้านจิตวิญญาณที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ส่งลงมาณเวลานั้นเพื่อปฏิบัติภารกิจบนโลกนี้ แต่พวกเขาต้องลงมาเกิดเป็นคนธรรมดาสามัญ พวกเขาจึงจำเป็นต้องใช้วิธีการทำนายทายทัก ซึ่งเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับยุคสมัยและเพื่อประเทศของพวกเขา บางทีพวกเขาอาจเป็นบุคคลพิเศษเหนือบุคคลธรรมดาสามัญทั่วไป หาใช่หมอดูหรือนักโหราศาสตร์ธรรมดาไม่ ในหลายชั้นเรียนอาจารย์ได้เคยบอกพวกเราเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องฝาแฝดได้ไปถามหมอดูเรื่องโชคชะตาของพวกเขา ทั้งคู่ต่างเกิดในวันเดียวกัน หมอดูทำนายว่าพวกเขามีโชคชะตาเหมือนกัน ในความเป็นจริง มีคนหนึ่งประสบความสำเร็จ ส่วนอีกคนประสบความล้มเหลว ยากจน เสียผู้เสียคน ไร้ที่พักพิง ดังนั้นพวกคุณจึงไม่สมควรที่จะเชื่อในเรื่องของโชคชะตา เคราะห์กรรม ตามที่หมอดูโหราจารย์ หมอดูไพ่ทำนายทายทักเอาไว้จากเรื่องราวของฝาแฝด อาจารย์ต้องการจะให้พวกเราเรียนรู้ว่าคนสองคนที่มีเนื้อและเลือดมาจากพ่อแม่เดียวกัน แต่คนสองคนนี้จะมีจิตวิญญาณสองดวงที่แตกต่างกัน จึงไม่จำเป็นที่ทั้งสองคนจะต้องมีวิถีชีวิตและโชคชะตาที่เหมือนกันสถาบันพลังจักรวาลสอนเรื่องจิตวิญญาณไม่ได้สอนเรื่องของการเชื่อผี เชื่อลาง เชื่อโชคชะตา โหราศาสตร์ เครื่องราง เวทมนต์คาถา อาจารย์ขอเตือนพวกเราอีกครั้งหนึ่งว่าในสถาบันพลังจักรวาล พวกเราจะเรียนรู้เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับความประเสริฐ ความมหัศจรรย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เถื่องเดไม่ใช่ตำนานเกี่ยวกับพระผู้เป็นเจ้าแต่อย่างใด ธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด คือเป้าหมายของสถาบันพลังจักรวาลของพวกเรา ปัญญาและความรู้แจ้งครั้งหนึ่งเราเคยเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นเลิศและมหัศจรรย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เราจึงมีปัญญาและรู้แจ้งและอะไรอื่นในทำนองนี้มาแล้ว พวกเราก็สามารถจะรู้แจ้งได้และเกิดปัญญาเมื่อเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความประเสริฐและความมหัศจรรย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเถื่องเดซึ่งเป็นเป้าหมายของพวกเราชาวพลังจักรวาลเมื่อพูดถึงปัจจัยซึ่งก่อให้เกิดปัญญาและความรู้แจ้งในชีวิตของมนุษย์แต่ละคน อาจารย์จึงต้องการให้พวกเราได้รู้ว่าสถาบันพลังจักรวาลไม่ได้สอนให้พวกคุณเป็นหมอดูหรือนักพยากรณ์ชีวิตผู้คน แต่ถ้าคุณต้องการที่จะพยากรณ์อนาคตของตัวคุณเอง เคราะห์กรรมของตัวคุณเอง วิถีชีวิตของตัวคุณเอง หรือเรื่องอื่นในชีวิตของคุณ อาจารย์จะมอบสูตรการพยากรณ์ที่มีประสิทธิภาพและหลักแหลมของสถาบันพลังจักรวาล เรียนรู้เกี่ยวกับพีระมิด3ด้านมาแล้ว แต่ละด้านใช้แทนเป้าหมายของพลังจักรวาล ซึ่งเป้าหมายทั้ง3นั้นได้แก่มนุษยชาติ ความรู้แจ้ง ความรัก สูตรของพวกเราก็คือมนุษยชาติ เท่ากับความรู้แจ้งบวกความรัก หรือย่อลงมาเป็น MEL พวกเราคงพิจารณาแล้วเห็นว่านี่คือสมการพีชคณิตที่เรียบง่ายและในขณะเดียวกันก็ซับซ้อนเมื่อ M แทนมนุษยชาติ มนุษย์ ปัจเจกชน กลุ่มชนชาติ หรือประเทศ E แทนปัจจัยทางด้านจิตวิญญาณ เช่นปัญญา ความรู้แจ้ง และการสนับสนุนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด L ใช้แทนความรัก ความคิด อารมณ์ และความรู้สึกของมนุษย์ เราจะต้องศึกษาและค้นหาตัวแปรที่ไม่ทราบค่าในสมการอีก2ตัว คือ E และ L และแล้วเราก็จะทราบผลลัพธ์เกี่ยวกับชีวิตอนาคต หน้าที่การงานของแต่ละบุคคล แต่ละสังคม แต่ละประเทศ แต่ละชาติ แม้แต่มนุษยชาติ หรือเรื่องราวโดยทั่วๆไปของทั่วโลก การที่คนเราหรือกลุ่มชนจะมีชีวิตที่ดี มีโชคชะตาที่ดี ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลัก2ประการ คือร่างกายและวิญญาณ ความรู้แจ้งและความรักหาใช่อยู่ที่วันและเวลาเกิด หรือปีเกิดของแต่ละคน หรือรูปสัญลักษณ์มังกร เสือ หรือดวงดาวนี้ ดวงดาวนั้น หรือการกำหนดเกณฑ์ชะตาไว้ เป็นการล่วงหน้าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดไม่จะมีก็เพียงจำนวนเล็กน้อยที่อาจถูกต้องและค่อนข้างจะหาได้ยากมาก และถูกต้องเฉพาะบางกรณี ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดได้วางใจให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ลงมาทำหน้าที่พิเศษแทนพระองค์หรือไม่เท่านั้น ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดต้องการที่จะจัดการบางสิ่งบางอย่างเพื่อมนุษย์บนโลกนี้แล้ว พระองค์ก็จะทรงจัดการให้แต่ในสิ่งที่ดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยที่จะจัดการให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีสำหรับลูกๆของพระองค์บนโลกใบนี้ เพื่อให้พวกเราสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายเข้า พวกเราต้องตรวจสอบตัวของเราเองอย่างเป็นรูปธรรมด้วยความจริงใจ ด้วยความกระตือรือร้น ด้วยทัศนคติของตนเอง และด้วยการกระทำของตนเอง ทั้งหมดที่มีต่อลูกๆของตัวเอง และแล้วพวกเราก็จะมีความเข้าใจถึงความกระตือรือร้น ทัศนคติ และการกระทำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่มีต่อมวลมนุษย์ พวกคุณก็สามารถตระเตรียมสิ่งที่ดีๆให้กับบรรดาลูกของตนเองได้ พวกคุณไม่ต้องจัดการอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี หรือเสี่ยงอันตรายให้กับลูกๆเลย ซึ่งก็เช่นเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ณ ปัจจุบันนี้ พวกคุณต้องการให้ความรักทั้งหมด ให้ความเอาใจใส่ ให้ความสนใจ และให้การดูแลแก่ลูกๆหลานๆเพื่อว่าพวกเขาจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนที่มีความเมตตากรุณาและมีจิตสำนึกที่ดีและมีอนาคตที่ดีแต่ในความเป็นจริงมีกรณีมากมายหลายกรณีที่ลูกหลานของพวกเราอาจจะทำให้พวกเราต้องเสียใจหลายครั้งหลายคราที่ลูกหลานของพวกเราไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ไม่อาจจะประสบกับผลลัพธ์ที่ดีได้ตามที่เราได้ตั้งความปรารถนาไว้กับพวกเขาเหล่านั้น พวกเรารักและพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกหลานของพวกเราเพื่อว่าพวกเขาจะได้เป็นคนมีความประพฤติที่ดีแต่การที่จะให้ได้รับผลลัพธ์ที่ดีตอบกลับมาบรรดาลูกหลานเหล่านั้นเองจะต้องมีความรับผิดชอบตามมาด้วยพวกเขาต้องทุ่มเทความพยายามเพื่อความเจริญเพื่อความก้าวหน้าพวกเขาต้องทุ่มเทความพยายามไปข้างหน้าเพื่อพวกเขาจะได้ประสบกับความสำเร็จอาจจะมีบางครั้งที่พวกเขาล้มเหลวทั้งๆที่พวกเขาเหล่านั้นได้ทุ่มเทความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ประสบกับความสำเร็จแล้วก็ตามทั้งนี้เพราะอาจจะเนื่องจากเหตุผลหลายประการบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนเพื่อค้นหาเหตุผลในความล้มเหลวทั้งหลายไม่ว่าเป็นเรื่องใหญ่หรือเล็กพวกเราจะต้องตรวจสอบ ด้วยความระมัดระวังและไม่ด่วนสรุปผลหรือตำหนิสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามบางครั้งสาเหตุที่ทำให้เกิดความล้มเหลวนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเนื่องจากลูกหลานของพวกเราหรือตัวของพวกเราเองแต่อาจเนื่องมาจากครอบครัวสังคมประเพณีนิสัย หรือสถานการณ์ทางการเมืองหรือสาเหตุแวดล้อมอื่นๆดังนั้นเมื่อเราพูดถึงโชคชะตาของมนุษย์เราควรจะพูดถึงเรื่องปัจจัยต่างๆและเหตุผลต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่พูดถึงการเตรียมการการจัดการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดหรือสวรรค์เบื้องบนได้วางไว้สำหรับมนุษย์โดยทั่วไปแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดและสวรรค์เบื้องบนได้จัดการด้านอื่นที่เป็นสิ่งที่ดีมากกว่าและสวยงามมากกว่าสัตว์โลกอื่นๆในคัมภีร์ไบเบิลได้บรรจุเรื่องราวดีๆไว้มากมายแต่สิ่งที่ดีที่สุดมีความหมายมากที่สุดก็คือเรื่องพระผู้เป็นเจ้าสร้างจักรวาลและมนุษยชาติพระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้และแล้วพระองค์ก็ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ก็เป็นสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบความรักให้มากที่สุดในบรรดาสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมาทั้งหมด พระองค์ทรงอวยพรให้แก่มนุษย์มากที่สุดด้วย ซึ่งแน่ล่ะ พระองค์ก็ยอมไม่มีเหตุผลใดที่กำหนดโชคชะตาที่ไม่ดีให้แก่ลูกหลานของพระองค์ในโลกนี้ไว้เป็นการล่วงหน้า และไม่มีความจำเป็นใดที่จะต้องถกเถียงหรือโต้แย้งกันว่าผู้ใดเป็นผู้มอบของขวัญที่เป็นวัตถุทั้งหมดให้แก่มนุษย์บนโลกนี้ เราอาจจะยอมรับได้ว่ามนุษย์เป็นผู้ที่มีโชคดีที่แท้จริงที่จะมีทุกสิ่งทุกอย่างนับตั้งแต่ร่างกายของพวกเขาไปจนกระทั่งสมองของพวกเขาที่เฉลียวฉลาดและมีความสามารถเหนือกว่าบรรดาสิ่งมีชีวิตอื่นๆ สนุกรื่นเริงกับความสะดวกสบายทั้งปวง มีความสุขกับสิ่งที่รายล้อมรอบตัวเรา แต่ก็ยังมีสิ่งที่เป็นจริงอื่นๆในชีวิตในทุกอิริยาบถที่ล้อมรอบตัวเรา มีประชาชนที่กำลังทุกข์ยาก และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้พระพุทธเจ้าต้องอุบัติลงมาเพิ่มหาข้อสรุปว่าชีวิตของคนเราเปรียบเสมือนมหาสมุทรแห่งความทุกข์